นี่เราไม่มีอะไรกินเลยหรือไงเนี่ย
เฮ้ยมีแค่นี้ก็กินแค่นี้ไปสิเฮ้ยเราก็จนอยู่นี่นา
เฮ้ยลุงเว้ยรู้ข่าวอะไรไหมเมื่อคืนน่ะผมได้ยินเสียงระเบิดอะไรไม่รู้หลังบ้านของเราอะนะคิดว่าน่าจะลองไปดูสักหน่อยนะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันนอนสบายไม่เคยได้ยินอะไรเลยนะ
นั่นมันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั้นน่ะมีชาวบ้านมีตำรวจด้วยนะลุงบ้วย
เออไหนดูสิโอ้ยมันระเบิดจริงด้วยแฮะดูนั่นสิมันมีไฟเพียบเลยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณตำรวจ
อ๋อฉันไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อคืนนะฉันได้ยินข่าวมาว่ามีอุกกาบาตตกจากที่นี่นะ
ทำไมเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยลุงบ้วย
เราน่าจะหลับสนิทกันเลยทีเดียวนะเอ้ยดูนั่นสิมันมีค้อนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะอ๋อพวกนายอย่าลงไปเด็ดขาดเลยนะ
ทำไมเหรอครับคุณตำรวจ
นี่มันไม่ใช่ค้อนธรรมดานะมันเป็นค้อนพิเศษเลยนะเนี่ยดูจากลักษณะเล็กแค่นี้นะน่าจะมีพลังงานบางอย่างที่มันไม่คาดถึงก็ได้นะเฮ้ยเจทีวีแกลองไปดึงดูซิว่ามันหนักหรือเปล่านะเฮ้ยมันอาจจะเป็นค้อนทอก็ได้นะ
เฮ้ยเจ๋งดิเอาง่ะเดี๋ยวผมลองก่อนละกัน
เอ๊ะ
เฮ้ยอย่านะ
นี่เจ้าหนูไปทำอะไรตรงนั้น
เฮ้ย คุณป้าหุบปากไว้ก่อนเถอะนะนี่คือส่วนบุคคลของพวกเรานะ
โอ้ใช่ใช่เฮ้ยป้านี่จะพูดทำไม
ลุงบ๊วยแต่ว่ามันหนักมากเลยอะลองไปดึงให้หน่อยสิ
อ๋ออย่างนั้นเหรอได้เดี๋ยวลุงว่าจะลองดูนะโอ้ยพวกแกสองคนนี้มันไม่ฟังเลยฮะเฮ้ยเอ้ยหนักจริงด้วยนะเอ้ยหนักมากเลยนะไอ้เจทีวีโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยปวดตดนะเฮ้ย
ลุงไปออกไปเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงผมคิดว่าผมเองละกันนะเฮ้ยเฮีย เฮีย เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออเจทีวีนี่กลายอะไรเป็นตัวอะไรเนี่ย
ทำไมหน้าตาผมแก่ขึ้นน่ะลุงบ๊วย
เฮ้ยไม่เป็นไรนะฉันก็จะได้มีเพื่อนเหมือนฉันน่ะ
นี่ผมกลายเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่แกกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
ทำไงดีน่ะโอ้เดี๋ยวนะผมสามารถบินได้ด้วยอะ <laughs> โคตรเจ๋ง
อ๋อฉันคิดว่าแกน่าจะกลายเป็นทอน่ะดูจากลักษณะแกเหมือนทอมากเลยนะเนี่ย
อย่างนั้นเหรอป้าผมหล่อไหมครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะผมมีพลังด้วยนะ
โอ้ยเจทีวีแกมีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่เจ้าหนูจะทำอะไรน่ะฮะ
เฮ้ยเป็นไงป้าดูนี่สิผมมีพลังด้วยนะ
ดูนี่โว้ย ได้แล้ว
เจ๋งเลยนะเจ๋งเอ้ยลุงเว้ยเราไปกันเถอะโอ้
จริง
ผมได้รับพลังจริงด้วยพลังอะไรวะเนี่ยพลังทออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเจทีวีแกจะไปไหนน่ะเฮ้ยรอฉันด้วยสิ
เฮ้ยเอาละผมคิดว่านะผมเป็นทอที่มีพลังที่โคตรเจ๋งแน่เลย <laughs> เราสามารถบินได้ทุกที่เลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าให้พวกเราจับเด็กคนนี้กินกันเลยดีไหมเนี่ยโอ้ย
นี่คุณปล่อยฉันไปเถอะนะฉัน
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
กินไม่อร่อยหรอกนะ
ไม่หรอกนะฉันจะกินแก
อย่าทำอะไรฉันเลย
เฮ้ยอย่านี่พวกแกกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อใครเข้ามาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยนี่มันเดียดี้นี่นะเขามาทำอะไรที่นี่น่ะ
ทอด ฉันโดนลักพาตัวมาน่ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ลักพาตัวนะ
ไอ้พวกนี้มันจะจับฉันกินแล้ว
เฮ้ยมันคือแฟนฉันน่ะ
เฮ้ยแกคือแฟนใครอะไอ้โรนนี่เหรอ
ไม่จริงนะ
ใช่มันคือแฟนฉันไอ้ทอแกออกไปเลยนะ
จริงเหรอเนี่ยนี่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ทอพวกแกเฮ้ยพวกเราฆ่ามันสินี่นะ เอ๊ะ
เฮ้ยนี่แกเดี๋ยวทนไว้นะเดี๋ยวดิเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองเฮ้ย
เฮ้ยพวกเราฆ่ามันสิเฮ้ยมันมีพลังที่โคตรแข็งแกร่งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเอานี่ไปนี่คือดาบแล้วก็ช่วยฉันหน่อยนะเฮ้ยฆ่ามันด้วยละโอ้โหผมมันตั้งเยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยนี่นายจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยพวกเรามัวแต่ทำอะไรเนี่ยฆ่ามันสิ
นี่
เฮ้ยฆ่ามันเลยเดี๋ยวฉันช่วยเฮ้ย
จ้า
เฮ้ยเดี๋ยวฉันมีพลังไฟช็อตเฮ้ยนี่นะเย่เดี๋ยวดิไหวไหมเฮ้ยมันแข็งแกร่งมากเลยนะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวไปเฮ้ย
ยังไหวอยู่
เฮ้ยไอ้หมอนี่มันต้องโดนฉันฆ่าหน่อยสักหน่อยละ
จัดการพวกมันเลย นี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย ตัวไหนเฮ้ยนี่นะ
อื้อ
เฮ้ยเอาละฉันขอใช้พลังสายฟ้าให้แกดูสักหน่อยแล้วล่ะนะเฮ้ย โอ้ไม่ได้สิเฮ้ยเดี๋ยวดิฆ่ามันหน่อยสิฉันอุตส่าห์ให้ดาบแล้วนะเฮ้ยทำไมนายไม่ฆ่าเนี่ยนี่นะ
เฮ้ยฆ่ามันสิเฮ้ยเด็กผู้หญิงคนนี้มันมีพลังที่แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ
นี่ตายไปหนึ่งแล้วเหลืออีกลูกน้องสองตัวฆ่ามันหน่อยสิตอนนี้ผมมีพลังสายฟ้าแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะจัดการมัน
นี่จะทำอะไรจะไปไหนน่ะ
ฆ่ามันสิ
ตายซะ
ดีนะเฮ้ยพลังฉันหมดแล้วนะเฮ้ยฉันไม่ไหวที่จะช่วย
เออคุณโทไม่เป็นไรนะฉันกำลังช่วยคุณอยู่
ฉันกำลังจะตายแล้ว
แล้วเขาจะ
<laughs> ฆ่ามัน
ทำไมคุณช็อตเกิดอะไรขึ้น
เหมือนจะมีพลังงานบางอย่างของฉันไม่เต็มประสิทธิภาพนะเฮ้ยเอาละ
เยอะ ไม่เป็นไรนะต้องขอบคุณคุณเลยที่ช่วยฉันถ้าไม่ได้คุณฉันคงโดนพวกมันกินไปแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกน่าว่าแต่คุณเดินได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ดู เหมือนฉันจะเดินไม่ไหวนะฉันเจ็บขาอยู่เนี่ยเอื้อ
เอา โอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะอุ้มนายให้แล้วกัน <laughs> นะนี่นายหรือคุณเนี่ยเอ้ยฉันงงโทษทีเอาละเดี๋ยวฉันจะอุ้มเองนะอี เอาละอยู่นิ่งๆไว้นะฉันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นหรอกเอ้ยเดี๋ยวฉันจะอุ้มแกเองเอ้ยฉันจะพาแกไป
ขอบคุณคุณมากเลย
เออชิลมากเลย <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาแกไปสู่ที่ปลอดภัยกันนะวันหลังก็อย่าเดินเพ่นพ่านละเฮ้ยเอาละลงไปซะเนี่ย เฮ้ยเอาละ
ขอบคุณ
ไม่เป็นไรชิลมากแต่ฉันคิดว่านะตอนนี้นะฉันมีพลังที่แข็งแกร่งนะถ้าอยากให้ฉันดูแลแล้วก็ฉันสามารถดูแลคุณได้นะว่าแต่คุณสนใจหรือเปล่าฮะ
โอ้เป็นเกียรติอย่างมากเลยถ้ามีคุณคอยดูแลฉัน
โอ้ยแล้วแฟนล้นคนนั้นคุณจะไม่หึงหรอครับเฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เฮ้ยเอาละอย่า
<chuckles>
เฮ้ยอย่าเอาละถึงบ้านสักทีอะนะนี่
เฮ้ยเจทีวีเป็นไงมั่งเนี่ยฮะ
อ๋อก็ไม่ได้เป็นไรนะลุงบ้วยพอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปช่วยยายตัวแสบนั่นด้วยนะ
ใครเดดดี้อย่างนั้นเหรอ
อ๋อใช่ลุงบ้วยโอ้ยมีอะไรน่ากินมั่งวันเนี่ยขอเปลี่ยนเสื้อก่อนนะเฮ้ยอย่า โอ๋อพูดไม่ทันขาดคำมาเลยล่ะเนี่ย
ลุงบวย
โอ้ว่าไงเดี๋ยวดิโอ้ยมาเร็วชะมัดเลยนะ
เมื่อ เมื่อกี้น่ะมีทอมาช่วยฉันด้วยนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรออ๋อเจ๋ง
โอ้โห
ใช่เขาช่วยฉันแบบเท่มากเลยเขาแบบใช้พลัง
โอ้ย
สายฟ้า
น่ารักชะมัดเลย <laughs> ทออย่างนั้นเหรอมันมีที่ไหนล่ะทอน่ะไม่เห็นมีหรอกนะ
ใช่ นายน่ะไม่เคยเจอสินะ
เออทอมันก็แค่มีในหนังไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงเมื่อกี้ฉันเห็นเขาตัวเป็นๆเลยนะเขาช่วยชีวิตฉันต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้อย่างนั้นเหรอฉันไม่อยากจะแอคเลยอะเนาะเฮ้ยฉันเนี่ยเจอไอรอนแมนนะ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยแกจะมาขิงกันทำไมเนี่ยเฮ้ยพวกแกสองคนนี่นะ
ลุงบวย
แล้ว
เมื่อกี้เขาเท่มากจริงๆนะลุงบ๊วยลุงบ๊วยต้องไปเจอกับตาเขาช่วยชีวิตฉันด้วยแล้ว
แสดงว่าแกน่าจะชอบทอนะสิ
<laughs> ชอบทออย่างนั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาอะมีพลังพิเศษ
ฉันคิดว่านะเดดดี้แกไม่ต้องไปชอบทอหรอกนะแกคิดว่าทอก็คงไม่ชอบแกนะ <laughs>
เฮ้อ
ขอกินคุกกี้ก่อนหน่อยเนอะ
เขาไม่ใช่นายหรอกนะ
โอเค
ใช่ไหมลุงบ๊วย
เดี๋ยวฉันไปข้างนอกก่อนละกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เฮ้ยอย่าไปฟังไอ้เจทีวีมากนะไอ้หมอนั่นมันเพี้ยนน่ะ
ไปเลยฮะ
เฮ้ยจะรู้บ้างไหมเนี่ยว่าทอนะคือฉันเองอย่ามาชอบฉันแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเราเข้าป่าไปเพิ่มพลังกันดีกว่า
นี่พวกนายรีบขนของเร็วๆซะ
เฮ้ยนั่นมันไอ้เจ๊นั่นทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องกลายร่างสักหน่อยละเฮ้ยไม่ใช่ดิเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอทำไมเป็นผู้หญิงเนี่ยโอเคกลายร่างเป็น
เร็วเข้า
skin นี้แล้วกัน เฮ้ยหวัดดีคุณนายครับพอดีว่าผมมี อยากจะซื้อของนิดหน่อยอะนะ
ซื้อของอะไรอะตอนนี้เรากำลังยุ่งอยู่นะ
อ๋อยุ่งเหรอ พอดีว่าขอรบกวนนะฉันมีเงินเยอะมากเลยอะนะนี่ดูนี่สิ <laughs> ฉันแค่อยากจะได้ของติดไม้ติดมือนะ
เฮ้ยอย่าไปเชื่อไอ้หมอนี่นะ
เฮ้ยลูกน้องคุณนายทำอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่คุยกันดีๆเนี่ยจะใช้แรงกันทำไมฮะ
ตอนนี้เราไม่สะดวกนะรีบไปเถอะ
อะไรเนี่ยทำไมต้องใช้
ถ้าไม่อยากเดือดร้อนรีบไปซะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยแค่อยากได้ของนิดหน่อยเอง
เฮ้ยใครออกไปซะเฮ้ยฉันคิดว่าแกน่าจะมีพิรุธนะไอ้แว่นนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมต้องบูลลี่แว่นด้วยนะฮะเฮ้ยแกไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
อะแกเป็นใคร
นี่นะโดนไฟช็อตตายซะนะเฮ้ยมันอึดจังวะอย่าเฮ้ยเอาละคิดว่าผมต้องฆ่าไอ้เจ๊คนนี้แล้วล่ะนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิเจ๊
เอ้า
ลูกน้องของเจ๊อะไปไหนไม่รู้นะฉันไม่รู้น่ะไหนดูหน่อยซิว่าบนเรือมีอะไรบ้างหรือเปล่า
นี่รีบออกไปนะ
ทำไมบนเรือมีของผิดกฎหมายเนี่ยเฮ้ยไม่ดีเลยนะเจ๊
อย่ามายุ่งนะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่รีบไปซะ
เอ้ย อุ้ยไอ้เจ๊นี่มันมีพลังได้ไงเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาเลยแล้วเนี่ย
นี่พวกเจ้ารีบขนของขึ้นเร็วเข้าก่อนที่จะมีคนมา
เอ้ยจะไปไหนนี่ไงเจ๊
นี่ออกไปแล้วไอเด็กแสบไม่รู้เรื่อง
นี่นะเจ๊คนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงสักเปล่าแต่ว่าความผิดกฎหมายเนี่ยนะเอ้ย ทำไมแข็งแกร่งชะมัดเลยนะเนี่ย
ไปไกลๆซะ
เสียงจะออกน่ารักทำไมช่างโหดร้ายเหลือเกินเฮ้ยลูกน้องมันก็เหมือนกันเนี่ย เอาละขอใช้พลังเลยละกันเฮ้ย โอ้โหพลังบ้าอะไรวะเนี่ย อ อยากจะตายแล้วสิเป็นไงล่ะฮะ คุยกันดีๆไม่ได้แล้วไงเจ๊ฉันจะฆ่าเจ๊ดีไหมเนี่ยเฮ้ยเอาละฉันคิดว่านั้นน่าจะมีของอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้น่ะเจ๊คิดว่าไงอยากจะคุยต่อรองกับฉันดีๆหรือเปล่าฮะ
ไม่
ไม่อย่างนั้นเหรอเฮ้ย งั้นตายซะนะอย่า เฮ้ยเจ็บอย่างนั้นเหรอเฮ้ยจะหนีไปไหนฮะเฮ้ยเจ๊คนนี้เนี่ยเฮ้ยนี่นะโดนพลังนี่ซะเฮ้ยไม่ตายเหรอมันอึดจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยเอาละมันไปแล้ว
หยุด
ผมคิดว่าผมเจอพลังอะไรนี่ไงมันคือแอปเปิลอะไรเนี่ยเบอร์รี่แอปเปิลสีรุ้งอย่างนั้นเหรอเฮ้ยคิดว่าน่าจะเป็นแอปเปิลไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ช่วยฉันด้วยสิ
นี่นายทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
พอดีว่าฉันเป็นแรงงานของเจ๊คนนั้นน่ะเฮ้ยฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อยนะมันช่างตัดขาฉันเลยนะเนี่ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมต้องรุนแรงกันด้วย งั้นเอาเงินนี่ไปนะฉันจัดการเจ๊คนนั้นตายไปเรียบร้อยแล้วล่ะยังไม่ตายหรอกแต่คิดว่าน่าจะได้ฆ่ากันเร็วๆนี้เอาล่ะเรากลับบ้านเอ้าเดี๋ยวทำไม skin ฉันกลายเป็นเจ๊เนี่ยไม่เป็นไรไปกันเถอะเฮ้ยอย่างน้อยผมก็ได้เจอพลังที่แข็งแกร่งแล้วล่ะนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าผมจะกลายร่างเป็นทอที่แข็งแกร่งมากกว่านี้นะเฮ้ย โอ้ดูนั่นสิแกพร้อมหรือยังที่จะเข้าป่าน่ะ
พร้อมแล้วลุย
โอเคฉันคิดว่านะฉันต้องการ สมบัติอะไรสักอย่าง 2-3 อย่างนะเพื่อที่ว่าฉันนั้นจะทำอะไรฉันไม่บอกหรอกนะเอาล่ะแต่ว่าต้องระวังด้วยนะช่วงนี้กลางคืนดึกแล้วด้วยอะซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนฉันเห็นมนุษย์กำลังถูกซอมบี้ลากคอล้มอยู่ตรงนั้นน่ะทำไงดี
ใช่จริงด้วย
ระวังนะเดี๋ยวฉันจะให้พลังให้แกไปใช้ซะเฮ้ยแกได้รับพลังหรือเปล่า
ว้า ในพลังนี่
มันคือพลังส่วนตัวของฉันนะฉันไม่อยากจะบอกหรอกนะเฮ้ยอย่าเฮ้ยซอมบี้ระวังนะฆ่ามันหน่อยเอาละเราต้องรีบฆ่ามันนะฉันคิดว่าทางนี้มันคือทางที่เราต้องไปนะไอ้ยะระวังหน่อยนะเฮ้ยฉันจะตายแล้วอุ้ยช่วยฉันด้วยดิเดี๋ยวดิจัดการมาเร็วเข้านั่นแหละเก่งมาก
นี่ ตายไปเลย
เฮ้ยเอาละ
ช่วยฉันด้วยซอมบี้มันฆ่าฉัน
โอ้ดูค้อนสิเฮ้ย ค้อนทอนี่มันเอ้ยไม่ใช่ค้อนทอสิเดี๋ยวนะฉันเจอดาบนี่แกเอานี่ไปใช้แล้วมันมาแล้วเฮียนี่นะนี่นะเดี๋ยวฉันช็อตมันให้โอ้ทำไมตัวฉันช็อตเองวะเนี่ย
ช่วยฉันด้วยนะซอมบี้ที่นี่มันร้ายกาจมากเลยนะ
ฉันเจอดาบอีกเล่มแล้วนี่ประตูอะไรวะเนี่ย
เป็นรูปเสือด้วยล่ะ
ว่าน่าจะเป็นประตูหมาป่าหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจอะนะ
เอ๊ะ ใช่จริงด้วย
แต่นี่มันไม่ใช่เป้าหมายของเรามีซอมบี้ตัวหนึ่งนี่นะอย่าเฮ้ย
นี่หลบไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอ้โหโคตรเจ๋งเฮ้ยแต่ฉันเห็นมนุษย์ป่าสองตัวนี้มันกำลังโดนอะไรมันเนี่ย
เชอะ ดูเลือดเขาออกด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรนะฉันกำลังจะตายแล้วนะ
เออ ไม่เป็นไรได้ยังไง
เออ
เลือดเต็มกองพื้นเลย
แต่อย่างน้อย พวกแกสองคนก็ฆ่าซอมบี้ได้แล้วนี่นะ
เออ
เออ
เออเจ็ด
<laughs> หยอกเล่นนะ <laughs> เอาละเราไปกันต่อเถอะเอ้ยมีซอมบี้อีกตัวหนึ่งอีทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยเอาละฉันคิดว่าประตูนี้แหละนะเดี๋ยวดิรีบตามมาเร็วเข้าว้านี่ไง
เอา แล้วเราจะไม่ช่วยเขากันเหรอก่อนเหรอ
เขาอาจจะตายแล้วก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเถอะสมบัติที่ฉันต้องการอะนะตอนนี้ฉันได้ครบมา3อย่างแล้วแหละนะและนี่คือ
เออ แล้วนายจะเอาไว้ทำอะไรนะเมื่อไหร่นายจะบอกฉันสักที
แกไม่สงสัยหรือไงว่าตอนนี้ฉันมีพลังให้แกด้วยและตอนนี้ฉันก็มีพลังย่า น่ะเป็นไงที่ฉันมาหาของพวกนี้น่ะฉันก็จะกลายร่างเป็นไม่บอกดีกว่านะเดี๋ยวไว้เจอกันฉันไปก่อนแล้วเราแยกย้ายกันเถอะ
อ๋อ เอา แล้วนายจะทิ้งฉันไว้กลางทางอย่างนี้เหรอ
<laughs> เฮ้ยนายมีพลังแล้วนี่นะเฮ้ยไม่ใช่แกก็มีพลังแล้วนี่เอาไปใช้ดูแลตัวเองด้วยสิเฮ้ยผมจะให้เดียดี้รู้ไม่ได้นะว่าผมนั้นกลายร่างเป็นทอน่ะเอาละเราไปกลายร่างเป็นทอที่อัปเกรดขึ้นกันเถอะเฮ้ย
นั่นมันทอนี่นา
เอาละลุงบ้วย
โอ้หวัดดีนี่แกกำลังทำอะไรเนี่ย
ผมไปเจอสมบัตินี่มาแล้วนะลุงบ้วยนี่ผมบอกเลยนะสมบัติ3อันนี้นะเราจะสามารถกลายร่างเป็น
เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเห็นทอนี่นา
เออ เดี๋ยวดีมาได้ไงเนี่ย
ลุงบวยเมื่อกี้ทอเข้ามาในบ้านหลังนี้ด้วยนะ
ทออย่างนั้นเหรอไม่มีหรอกนะแกน่าจะตาฝาดนะเอ้ยเดี๋ยวนะมันจะเห็นตัวนี้แน่เลยบังไว้ก่อนนะ
ไม่จริง
เดี๋ยวดิ แกควรออกไปจากที่บ้านของลุงบ้วยก่อนได้ไหมนะลุงบ้วยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฉันไปรอข้างนอกหน่อยสิ
ไม่จริงเมื่อกี้ฉันเห็นทอ
ไปเลยไปออกไป
อาจจะตาฝาดก็ได้
ใช่เอ้ยนะแกไม่ควรมาที่นี่นะ
เฮ้ยนี่แกเกือบซวยแล้วใช่ไหมล่ะถ้าเดี๋ยวดี้รู้นะว่าแกเป็นทอนะเฮ้ยคงอ้วกแตกแน่เลยนะ
ทำไมล่ะลุงบ้วยดูถูกผมชะมัดเลยอะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะกลายร่างเป็นตัวทอร่างนี้แล้วกันนะอย่าผมมีพลัง2พลังเองเหรออีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
นั่น
อะไรได้ยินเสียงอย่างนั้นเหรอทำไมเหมือนได้ยินเสียงไอเดียดี้มันอยู่แถวแถวนี้เนี่ย มาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเอาล่ะผมจะกลายร่างก่อนแล้วกันอย่า
เจทีวี
โอ้ว่าไง
นี่นายเองเหรอที่เป็นทอ
โอ้ไม่ถึงหมายถึงถออะไรอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะหมายถึงทออะไรเหรอ
นี่นาย ทำไมนายถึงกลายร่างเป็นทอได้ล่ะ
เฮ้ยจริงๆแล้วฉันคือทอที่ช่วยแกเองนั่นแหละ
เออใช่จริงด้วย
คนที่ฉันเคยปลาบปลื้มมาตลอดคือนายเองเหรอ
เออ
ชิ
ใช่ฉันเองหนีน่าอยากแหยงชะมัดเลยนะ
ไม่จริง
เออไม่เป็นไรนะเดียดี้อย่างน้อยไอ้เจททีวีมันก็กลายร่างเป็นทอที่ช่วยแกอยู่นะ
เออใช่เฮ้ย ไม่ผิดหรอกนะที่แกจะปลาบปลื้มฉันน่ะเฮ้ยฉันก็มีเสน่ห์ของฉันแหละนะเฮ้ยไปดีกว่าเดดดี้หลงรักฉันแล้วละสิเฮ้ยแต่ในที่สุดฉันก็กลายร่างเป็นทอที่แบบโหดที่สุดนะเฮ้ยผมมีพลังที่แข็งแกร่งด้วยอะนะ
จริง
เฮ้ยเอาล่ะงั้นผมควรไปจัดการกับเหล่า monster ที่มันแข็งแกร่งที่สุดใน Minecraft นะสินะเฮ้ยเราไปกันเถอะเฮ้ยเฮ้ยนี่ลุงไว้ทำอะไรที่นั่นน่ะ
โอ้โหน้องเบคแกกำลังจะตายแล้วไอ้ทอ
ลุงบวย
ฮะเดี๋ยวดิหยุดนะนี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยระวังสิ
ลุง ก็ฉันตามแกมานะสิลุงบวย
ตามฉันมาทำไมนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนระวังเฮ้ยเดี๋ยวก็โดนกินมันหรอกโถ่ไม่รู้จักเรื่องไอ้ซอมบี้ไททันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไอเด็กสองคนนี่มาทำอะไรกันที่นี่นะเอ้ยไม่รู้จักฉันซะแล้วนะสินะ
คือ
อ๋ออยากจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันคิดว่านะแกควรถอยห่างไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้
ไม่เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ยเชื่อฟังฉันหน่อยสิ
อย่า
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงล่ะ
เออ
เฮ้ยเด็กนี่นะมันหัดต่อสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยฉันบอกแล้วไงเดดี้เฮ้ยอย่าโอ้
เฮ้ยไอ้ทอ
นี่ฉันบอกแล้วนะฉันนั้นสามารถบินได้ด้วยนะเฮ้ยอ่ะ
โอ้ยไอ้เด็กนี่มันมีพลังที่แข็งแกร่งได้ยังไงกันน่ะ
จัดการมัน
เฮ้ยแน่นอนฉันมีพลังที่แข็งแกร่งนี่นะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเอ้ามันตาย <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ยเอาละ
เออ เยี่ยมมาก
ลุงบ้วยฉันเป็นไงบ้างเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะอุ้มลุงบ้วยฉันกลับบ้านแล้วกันดีไหมนะเฮ้ยลุงบ้วย
เออไม่เป็นไรนะ
อืม
ฉันไม่ได้เป็นไรช่วยเดดี้เถอะ
ไม่ช่วยเดดี้อย่างนั้นเหรอแล้วแกเป็นไงมั่งเนี่ยสามารถเดินได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ สบายมาก
โอเคงั้นแกก็เดินด้วยตัวเองแล้วกัน ลุงบ้วยเดี๋ยวผมจะพาลุงบ้วยกลับไปเองนะแกไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เฮ้ยทำไมต้องปากแข็งด้วยเนี่ยฮะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะพาแกกลับเองเอาล่ะอยู่นิ่งๆไว้นะแกจำได้หรือเปล่าว่าตอนที่ฉันช่วยแกครั้งแรกน่ะก็อย่างนี้แหละนะเฮ้ยแกถึงแบบปลาบปลื้มฉันยังไงเล่า <laughs> ท้ายแล้วก็เป็นฉันเองนะเดดดี้เฮ้ยถือนิ่งๆไว้ล่ะฉันจะพาแกกลับบ้านเอง
ไม่ นี่เจทีวีแกจะพาฉันไปไหนเนี่ยวางฉันลงเลยนะ
ว่าไง หรือว่าจะให้ฉันทิ้งแกลงน้ำดีฮะ
อย่านะ
ถ้าไม่อยากให้ทิ้งลงน้ำนะ
เฮ้ยถ้าฉันเดินได้ฉันไม่ง้อนายหรอกนะ
แต่เดินไม่ได้นะสิขนาดเดินไม่ได้ยังปากแข็งเลยนะเนี่ยเอาละลงซะเอาละวันหลังก็ช่วยขอบคุณฉันก็ยังดีนะเดดดี้เอาละเอ๊ะแล้วลุงบ้วยฉันล่ะเฮ้ยฉันทิ้งลุงบ้วยฉันได้ไงเนี่ยเฮ้ยรออยู่นี่ก่อนนะฉันไปรับลุงบ้วยก่อนเนี่ยลุงบ้วยผมตายแน่เลยอะ